กองอาทมาตพร้อมรบ รอรับคำสั่งทบ สอดแนม-จารกรรม พลตรีธีรนันท์ นันทขว้าง ผู้บัญชาการหน่วยข่าวกรองทางทหาร สั่งการให้กองพันข่าวกรองทางทหารทำการตรวจสภาพความพร้อมรบของกองร้อยข่าวกรองทางทหาร เพื่อเตรียมความพร้อมของกำลังพล อาวุธ ยุทโธปกรณ์ และยานพาหนะ ให้พร้อมสำหรับรองรับภารกิจจากกองทัพบก โดยกองร้อยข่าวกรองทางทหาร มีภารกิจหลักในการรวบรวมข่าวสาร และเฝ้าตรวจสนามรบ สนับสนุนให้แก่หน่วยดำเนินกลยุทธ์ พลตรีธีรนันท์ได้ให้โอวาทกำลังพลตอนหนึ่งว่า พวกเราคือกองอาทมาตที่สืบสานการทำหน้าที่มาตั้งแต่โบราณกาล ขอให้เราภูมิใจในการเป็นทหารการข่าวทำหน้าที่รวบรวมข่าวสาร ในอดีต กองอาทมาตมีความสามารถในการสอดแนม-จารกรรม รวมรวมข่าวสาร มีคาถาอาคม วันนี้ถึงแม้เราจะไม่มีคาถาอาคม แต่เรามีเครื่องมือพิเศษ เรามีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่มีความทันสมัย เพราะฉะนั้นพวกเราคือหูและตาแห่งสนามรบ ขอพวกเราเป็นตาที่คมเหมือนเหยี่ยว เป็นหูที่ไวเหมือนนกเค้าแมว ผู้บัญชาการหน่วยข่าวกรองทางทหารยังได้เน้นย้ำและสั่งการในเรื่องการรักษาวินัยของทหาร และแสดงออกถึงภาพลักษณ์ที่ดีของกองทัพบก ต้องการยึดมั่นในอุดมการณ์ เกียรติ ศักดิ์ศรีของทหารอาชีพ และมีความพร้อมอยู่เสมอ สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทันทีเมื่อได้รับคำสั่ง กองร้อยข่าวกรองทางทหารได้แสดงออกให้เห็นถึงความเข้มแข็งของกำลังพล และความพร้อมของยุทโธปกรณ์ทำให้มั่นใจได้ว่าสามารถปฏิบัติภารกิจได้เมื่อได้รับคำสั่งจากกองทัพบกเต็มกำลังความสามารถ